สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสารผม ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาดทางเซนแนลครับ บรรยากาศดีช่วงเช้าครับ ก็ เทศกาลวันตรุษจีนครับ ก็ผม อยู่เป็นสถานีเด่นชัยครับ ก็ ไฟ โลการ รถไฟรางคู่ รถไฟรางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ ก็ เดินก็เลยครับ ก็เขาทำการรถไฟ โลการการรถไฟรางคู่ครับสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นู่นไหนไกลเลยครับ ก็ อันนี้ ที่พักครับ ก็ใกล้เริ่มทำก่อสร้างใหม่แล้ว ก็ อันนี้ที่พักนี่พี่พักนี่เอง ก็ นี่ช่วงหนาวเลยที่ภาคเหนือ ที่เด่นชัยจังหวัดแพร่ ก็ อันนี้ที่พักอยู่ ในสำนักงานสนามการรถไฟแห่งประเทศไทย และที่หรือ โลการ ครับ ก็ สัญญาช่วงเด่นชัยนาวครับ ที่ ใกล้เริ่มทางแล้วกัน ใกล้เริ่มก่อสร้างแล้ว ก่อสร้างรถไฟรางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ ก็อันนี้ชุดคลิป ชุดวิวขบวนรถเลยที่112เด่นชัยกังเทศอริวัฒน์ครับ ก็เลิกออกเวลา 7:30 ครับ ก็ นี่ช่วงหนาวเลย นี่เทศบาลเทศกาลหยุดจีนด้วย ผมหยุด3 วันครับ ก็ เสียงอัสมัยเลย4146ครับ ก็ อันนี้ เงียบหนาเลย ก็เมื่อคืนวุ่นวายมากเลย ขบวนรถธรรมดา3313หัวตัดเสียเนี่ยที่ดอนเมือง ก็ ผู้สันเยอะเต็มเยอะมากความวุ่นวาย อันนี้ที่พักจอดรถเนี่ย ก็ อันนี้ที่พักในนัดนาน การรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ก็ เดี๋ยวจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวไป ถ่ายที่สถานีสีหาครับ กดช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาด นี่ลาก่อนสวัสดีครับ